สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว jiranan เนตรน้อย เลขที่ สามสิบเอ็ด อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับเจ็ด โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ วันนี้จะมาแก้สอบวิชาคณิตข้อที่ สามสิบ กับ สี่สิบแปด ค่ะ เรื่องการจัดหมวดหมู่ จากโจทย์ข้อที่ สามสิบ ถ้าต้องการเลือกผลไม้ สาม ชนิดจากผลไม้ หก ชนิด คือ ส้ม ชมพู่ มังคุด ละมุด มะม่วง และน้อยหน่า โดยมีข้อแม้ว่า สำหรับมังคุดกับละมุดนั้น ถ้าเลือกจะต้องเลือกให้ได้ทั้งหมด สอง ชนิด จะมีวิธีเลือกได้กี่วิธี ข้อนี้แบ่งออกได้สองกรณี กรณีที่หนึ่ง ไม่เลือกมังคุดกับละมุดเลย คือ เลือกสามในสี่ ซี เอ็น เท่ากับจำนวนผลไม้ทั้งหมดที่เราสามารถเลือกได้คือ สี่ อาร์ คือจำนวนผล คือจำนวนที่เราเลือกเท่ากับ สาม เท่ากับ สี่แฟก หารด้วย สามแฟก สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง หารด้วย สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง เลขที่เหมือนกันให้ตัดออก กรณีที่หนึ่งจะเหลือสี่วิธี กรณีที่สอง ในสามชนิด มีทั้งมังคุดกับละมุด ดังนั้นเลือกได้อีกเพียงชนิดเดียว N คือจำนวนผลไม้ทั้งหมดที่เราสามารถเลือกได้ เท่ากับ สี่ R คือจำนวนผลไม้ที่เลือก หนึ่ง เท่ากับ สี่แฟก หารด้วย หนึ่งแฟก คูณ สามแฟก เท่ากับ สี่คูณ สามคูณสองคูณหนึ่ง หารด้วย หนึ่งแฟก คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง เลขที่เหมือนกันตัดทอนออก สาม จะเหลือ สี่ แฟก ส่วน หนึ่งแฟก กรณีที่สองตอบ สี่วิธี จาก ทั้ง สองกรณี จะได้ สี่บวกสี่เท่ากับแปด วิธี ข้อที่ สี่สิบแปด ถ้าต้องการสร้างคำที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรสี่ตัวไม่ซ้ำกัน โดยเลือกมาจากคำว่า entrance จะสร้างได้ทั้งหมดกี่คำโดยคำที่สร้างขึ้นมาไม่จำเป็นต้องมีความหมายก็ได้ เมื่อ ข้อหนึ่งย่อย ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม ตำแหน่งที่หนึ่ง หก ตำแหน่งที่สอง ห้า ตำแหน่งที่สาม สี่ ตำแหน่งที่ สี่ คือ สาม แล้วนำมาคูณกัน จะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบแบบ ข้อสองย่อย อักษรตัวแรกเป็นสระ และอักษรตัวสุดท้ายเป็นพยัญชนะ ตำแหน่งหนึ่ง คือ สอง ตำแหน่ง สอง คือ สี่ ตำแหน่ง สาม คือ สาม ตำแหน่งสี่ สี่ คือ สี่ นำสี่ตำแหน่งมาคูณกัน จะได้ทั้งหมด เก้าสิบหก แบบ ข้อย่อยที่สาม มีสระอย่างน้อยหนึ่งตัว คือ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ลบ สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง วงเล็บปิด เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ เท่ากับ สามร้อยสามสิบหก แบบ